สวัสดีค่ะเพื่อนวันเสาร์วันที่ ยี่สิบสี่เนาะค่ะยี่สิบสี่เมษายนจ้ะป่าเห็ดที่เคยมาหานะคะเห็ดผึ่งเห็ด ดำเห็ด ผึ่งหวานเนาะค่ะป่านี้ค่ะ มาพักผ่อนค่ะเดินสูดอากาศ สดชื่นนะอยู่บ้านก็ ไม่มีอะไรดีขึ้นค่ะ อุ้ยเห็นผักทุกอย่างจ้ะสารพัดค่ะมาดูค่ะผักบุ้งฝรั่งจ้ะต้นหนึ่ง ใช่ไหมคะ นี่ค่ะเห็นไหม <laughs> ใช่แล้วเนาะค่ะเนี่ย แต่จะเด็ดให้ดูเนาะค่ะ แต่ไม่เด็ดหรอกเนาะเสียดายเขาให้เขาตู้ ใช่แล้วเนาะค่ะเนี่ยผักบุ้งฝรั่งเห็นคนบอกว่ากินได้ แต่เราไม่เคยกินสักที อันนี้ก็ผัก มีหลายสาย อันนี้มัน โอ้โห เร็วเกินนะ อันนี้ไม่รู้ผักอะไรจ้ะ อันนี้คิดว่าผัก ผักลืมผัวเนาะจ้ะ <laughs> ผักลืมผัวหรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้ก็ตำแยฝรั่งค่ะ <laughs> ไปโดนไม่ได้หรอก นี่ค่ะตำแยฝรั่งเนาะ เดี๋ยวจะลองเด็ดไปแต่ว่ามันอยู่ข้างทางบ่เอาหรอกค่ะ เนี่ยตำแยฝรั่งเดี๋ยวไปหา ผักเสียนเนาะค่ะมันจะมีหรือเปล่าเอาต้นกระเทียมมาปลูกด้วยค่ะ ว้าวเดี๋ยวเหียดอกไม้เนี่ยบางคนว่ากินได้จ้ะ <laughs> สวยๆ
Weißt du, wer besser ist?
ลุกพูด มากันเพื่อน พามาเดิน ออกกำลังกายแล้วก็ สูดอากาศบรรยากาศสดชื่นเนาะค่ะ เอากระเทียมมาปลูกได้จักที่ปลูกตรงไหนก็ต้นกระเทียมป่า หาที่ก็บ่มี กลัวปลูกทิ้งไว้แล้วกลัวฝนไม่ตกเขาเหี่ยวเฉาไง ส่วนเพื่อนๆมาดู ชมบรรยากาศ ป่าเห็ดผึ้งนี่นะคะเนาะ โอ้ เย็น สุดยอด ป่านี่แหละผีหลอกข่อย โดดตุบๆแม่หาเห็ดดำอยู่ ช่วงหนาวอะ <laughs> มกรา มาหลอกได้หลอกดี เรียกหายมมาบ้านเงียบคิรี่ ป่ามันก็น่ากลัวนะวังเวง <laughs> แต่คนน่ากลัวกว่าผีนะ <laughs> เดี๋ยวไปปลูกตรงนู้นดีกว่าค่ะ ตรงที่เดิมอะค่ะเพราะว่ามันมีเป็นน้ำเนาะค่ะแต่ถ้าปลูกข้างบนนี่เดี๋ยวหมูมาดุดมดจ้ะ ป้าดเดินป่าทางป่าเห็นต้นผักเสียนค่ะ ผักเสียนค่ะต้นหนึ่งค่ะ หาบ่ค่อยมีเลยจ้ะผักเสียนดู สะสมเอา <laughs> ไปไปปลูกผักต้นกระเทียมกันดีกว่าเนาะ ตามเพื่อนต้นเอ่อตำแยฝรั่งเนาะค่ะ เดี๋ยวจะเก็บไป คงไม่มีอะไรมั้ง เก็บไปแช่น้ำเกลือเอ่อ เบกกิ้งโซดาแล้วก็จะนั่นเนาะค่ะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะผักติ๋วบ่จ้ะเพื่อนๆเนี่ยผักติ๋วบ่ เนี่ยผักติ๋วบ่บางคนเขาว่ากินได้ว่ะแต่เราบ่กินดอกภูมิแพ้เนาะ ผักกระบานก็มีถมไป นี่ค่ะหาที่ปลูกกระเทียมบ่มีเดี๋ยวจะเด็ดเอาไปเอาเอากรรไกรมาด้วยเอามาตัดไปต้มจิ้มเนาะค่ะมันเป็นเป็นยาอย่างดีเลยผักอ่าตำแยฝรั่งเนาะ ปลูกตรงนี้แหละเพื่อนๆเพราะว่ามันมีน้ำได้แล้วก็ ลบหมูป่าด้วยถ้าไปปลูกต้นป่า หมูป่าพังหมดเนี่ย ส่วนปลูกร่วมกันตรงนี้แหละค่ะ โซนี่ กระเทียมป่าจ้ะเพื่อน โซลงทั้งดินทั้งรากเลย เนี่ย ต้นเล็กๆก็เอามาจ้ะ แต่เขาจะขึ้นไหมไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็เอาดินใส่ลงไปดินก็บ้านนะคะ นี่ ขอให้งามด้วยแต่เด้อจะมาดูอีกอาทิตย์หนึ่งไอนะวอค่ะ คุกกัน หนึ่งอาทิตย์จะมาดูเนาะค่ะ โอ้ยถุงมือไปเอามาก็บ่เป็นไรหรอกค่ะ น้ำเอามาอยู่เดี๋ยวไปนั่งก็รถ ล่างเนาะค่ะนี่ค่ะกระเทียมป่า เอาดอกเขาติดมาด้วยเนาะ นี่ค่ะเห็นบ่ค่ะ ใครดูปีนี้เขาจะขึ้นเนาะ แล้วเราก็จะมาดูกันว่ามันจะนั่นไหมปลูกไว้ตรงนี้แหละค่ะเพราะว่าคลองเป็นคลองน้ำเนาะค่ะ เขาก็จะได้ ชุ่มชื่นถ้าฝนบ่ตกเขาก็จะได้ เนาะค่ะมันบ่แม่นป่าเราหรอกค่ะแต่ว่า เราก็ช่วยธรรมชาติเนาะค่ะ ช่วยอนุรักษ์ธรรมชาติเขาค่ะเนาะ อยู่อ่า เดินตามพ่อหลวงเราเนาะค่ะอนุรักษ์ไม่ใช่ของเราแต่เราก็ทำให้ป่าสดชื่นนะคะประมาณนี้ นี่ค่ะเพื่อนโอ้ยดีใจปลูก สองต้นก็ไม่เป็นไรค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นน้ำเนาะค่ะอันนั้นกับเบี้ยเล็กๆให้ดูก่อน อะเด้อตัววันตัวคืนเนาะค่ะเขาจะได้มีเม็ดเพาะ ตอนแรกว่าจะซื้อเม็ดมาแล้วค่ะเอามาโรยแต่ว่ามันไม่ทันใจเหมือนเบี้ยเนาะค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆมาทักทายกันเนาะ วันนี้ก็มาปลูก ปลูกกระเทียมนะคะ รดน้ำเธอสักหน่อย โอเคนะ อึ๊บ โอเคค่ะไปเก็บอันตำแยฝรั่งก่อนเนาะ นี่ค่ะเพราะว่า ปลูกตรงนี้ค่ะเป็นทางน้ำเนาะค่ะแล้วก็ ไม่มีเอ่อ หมูป่าไม่มีอะไรมาตรงนี้เพราะว่ามันถ้าฝนไม่ตกเขาก็จะได้มี อ่าเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์งอกเนาะค่ะเนี่ย ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวไปพาไปเก็บอันตำผักตำแยฝรั่งเนาะค่ะหาบ่มีเลยไอ้ผักเสียนต้นเดียวที่เห็นนะคะนี่ค่ะบางคนว่าเป็นผักติ้วฝรั่งเนาะ แต่เราก็ไม่เคยกินสักทีเขาว่าออกเปรี้ยวๆเนาะค่ะเนาะประมาณนี้แหละมาเพื่อนมาตัดกันเอาไปลองไปจิ้มต้มลวกกินดู หลายปีแล้วไม่ค่อยกินเนาะค่ะ นี่ค่ะผักตำแยฝรั่ง มันก็บ่งามหรอวะหายากค่ะผัก ผักเสียนก็หายากอยู่ นี่ค่ะเอาไปลวกจิ้มเนาะค่ะมันมีวิตามิน เป็นแร่ธาตุประมาณนี้แหละค่ะ เด็ดเอาก็ได้เนาะ จะไปลวกจิ้ม ค่ะเอาปลาทูมาทอดแล้วก็เอามาตำจิ้มแจ่วนะคะ อุปลา นี่ค่ะ ผักเพิกก็มีค่ะแต่ว่าเราอยาก มาถ่ายธรรมชาติมาไป ตำแยฝรั่ง อ่อนๆต้มมันก็ไม่คั้นแล้วแหละ ถ้าไม่ใส่ถุงมือนี่ <laughs> สุดยอด เอาไปไม่เยอะหรอกต้มแล้วมันก็ยุบแหละ ผักเราก็มีเยอะแต่ เราอยากเปลี่ยนธรรมชาติ <laughs> กินผักธรรมชาติก่อน นี่ค่ะ อุ๊ยนะโอ้ตอดมือ ถุงมือรุดมั้ง ขาดมั้ง เก็บไม่เยอะหรอก เก็บพอได้ ลวกจิ้มแค่เป็นพิธี นะคะ <laughs> นี่ อย่าลืมกรรไกรก็แล้วกัน ยอดอ่อนๆจ้ะ ตรงไหนอีก นี่ไงยอดอ่อนๆ บ่มีกระเทียมให้เก็บจ้ะเอากระเทียมมาปลูกไว้ปีหน้า ไปดูปีนี้เขาจะรอดไหมถ้าฝนมาก็โอเค แล้วก็ เก็บตำแยฝรั่งอู้ เริ่มคันมือแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ยเขาแบบผักติ๋วฝรั่ง เนี่ยผักติ๋วฝรั่ง แต่ก็บ่เคยกินดอกว่าเขาว่ามันแสบออกรสชาติเปรี้ยวๆว่าจ้ะ บ่เคยกินก็บ่กินจ้ะเพราะว่า เราภูมิแพ้กินแต่ กระเทียมป่าก็อันต้นตำแยฝรั่ง ประมาณนี้ เพราะว่าอย่างอื่นเราก็ไม่กล้าเสี่ยง เพราะว่าสุขภาพเราเนาะค่ะ โอ้ยสดชื่นเนี่ยออกมาพักผ่อน สบายใจเชฟ นะคะอยู่บ้านมันก็ได้แต่คิดอย่างมาก ออกมายิ่งก็สบายใจดี ได้แล้วเพื่อนๆเอาไปต้มเนาะ ถ้าสกปรกก็บ่เอาหรอก โอเคค่ะเพื่อนยังไงก็ขอตัว ไปเก็บ ขอตัวเก็บเอ่อผัก ตำแยฝรั่งเนาะค่ะเนาะไงชอบกดไลค์ใช้กดแชร์เนาะค่ะเนาะขอ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะมาชมป่าธรรมชาติเนาะ สดชื่นค่ะสวัสดีค่ะเจอกันครับคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะเด้อสวัสดีจ้าบ๊ายบาย